สวัสดีครับ ผมดร Pot Potchanapanichkul ได้มีโอกาสมารักษาตัวด้วยอาการเส้นเอ็นหัวไหล่ฉีกขาด นะครับ มาผ่าตัดรักษาหัวไหล่ ณ โรงพยาบาล ศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี นะครับ โดยเป็นคนไข้ของท่านอาจารย์หมอชลวิทย์ นะครับ วันนี้ก็จะออกจากโรงพยาบาลแล้ว เข้ามาตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับ วันนี้วันที่ เจ็ด สิงหาคมกำลังออกจากโรงพยาบาล ก็อยากจะมาพูดความในใจนะครับ เกี่ยวกับการ รับบริการทางการแพทย์จากโรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพนะครับ จะบอกว่ามีความประทับใจมาก ท่านอาจารย์หมอดูแลดีนะครับ เป็นอาจารย์ที่มีความสามารถจริงๆเลยครับ เก่งมาก ผมยอมรับเลย ขอชื่นชมว่าเก่งมากนะครับ ทีมของอาจารย์หมอน้องๆแพทย์เนี่ยก็ดูแลเอาใจใส่ดีทุกคนนะครับ รวมไปถึงเจ้าเจ้าหน้าที่พยาบาลนะครับที่ตึก นะครับ ก็ดูแลดี ผมพักอยู่ที่ชั้น สิบสี่ นะครับ ห้อง หนึ่งสี่ศูนย์สี่ นะครับ อยากจะบอกความในใจนะครับ คือจริงๆแล้วอยากจะมาชมนั่นแหละครับว่า ประทับใจจากการได้รับบริการในครั้งนี้เป็นอย่างมาก เป็นครั้งแรกที่ผมเนี่ย ได้มาเข้าแล้วก็นอนโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพในครั้งนี้นะครับ เป็นความรู้สึกที่อยากจะบอกกับทุกคนให้รู้ต่อจากผมนะครับว่า ที่นี่ให้บริการดีมาก คุณหมอดูแลดีเก่ง เจ้าหน้าที่พยาบาลให้การเอาใจใส่ดูแลดีมากนะครับ แล้วก็ไหนๆได้มีโอกาสมาบอกแล้วนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่า เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยนะครับ ผมก็จะเอา เอ่อ รายการนะครับ อันนี้เป็นรายการไม่รู้ว่าท่านจะจะเห็นเป็นตัวหนังสือกลับหรือเปล่า นะครับ เป็นการบริจาค นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินหรือสิ่งของให้กับโรงพยาบาลศูนย์สมเด็จพระเทพ ณ องครักษ์เนี่ยนะครับ ที่องครักษ์ สถานที่ตั้งอยู่ที่อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ เรามาช่วยกันนะครับ บริจาคเพื่อสนับสนุนให้กับสถาบันทางการแพทย์ที่ให้บริการรักษาแก่ประชาชนทั่วไป ในจังหวัดนครนายกและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ที่นี่ มีคนมาใช้บริการเยอะมากครับ แล้วเป็นบริการที่ดีจริงๆ ผมขอชื่นชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ